บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะกุใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวออกลากบเช่นเคยนะสินะเดี๋ยวใส่ เหยื่อกบก่อนนะครับผม สองตัวห้ามยุ่งเลยใส่เลย อืม เนี่ยกบ นี่กบที่เหลือไอ้พี่นะ เช้าก็แบ่งให้แม่เอกกี้สองตัวนะครับผม แม่เอกกี้ว่าจะกินกบนะครับผมก็แบ่งให้แม่เอกกี้แล้วสองตัว
สาม
สามเหรอคุณยายบอกสามคุณยายเป็นคนแบ่ง นะครับผมแบ่งกินครับเอ๊ะทำมีก็ไม่ยากครับ
กินนึ่ง
อืมไม่ แม่เอกกี้บอกจะนึ่งจะกินนึ่งนะครับผม ถ้ามีก็กินครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องถามหากันแล้วกัน ถ้ามีแบ่งครับผม แบ่งกินนะไอ้ทีนะ นี่ครับหาก็กินแล้วคนเนาะ ก็ไปแบ่งกันไปไอ้ทีนะไม่ใช่ว่าหาแล้ว เดี๋ยวไม่ขายครับไม่ขายไม่ขายนะไม่ขาย ไม่ได้หาขาย หากิน แบ่งให้พี่น้องกินไอ้พี่นะ เฮ้ยว้าวนี่เนาะ บุญยากกูเลยเว้ยนี่ จัดการ ให้ดิกโมโหนะจ๊ะ <laughs> ไอ้สองตัวกินดิบเก่งมากไอ้ทีนั่นนี่ ปลาเธอเอ้ยอย่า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  อย่า อย่า แล้วใส่หลายตัวไอ้ทีนะเป็นวิธีการใส่ อ่าตุ๊กกบแบบนี้นะครับใส่ใส่ปลาหลายตัว เพราะว่าปลาปลาหมอเนี่ยกลางคืนมันจะ เล่นน้ำมันจะมีเสียงครับผมจะ ครับผมเป็นการเรียกกบเข้ามานะไอ้ทีนะ กบไปเข้ามากินข้างใน ตุ้มเรานะครับผม ใส่หลายๆตัวก็ดีได้มีเสียงแรงๆเสียงดังๆนะครับผม นี่ หาอยู่หากินนะครับไอ้ทีนะถามว่า กินยังไงทุกวันบ่าวไทโส้นะครับผม ก็ขังไว้ไอ้ที่ขังไว้นะครับผม ถ้ามันจะหมดมันจะสูญพันธุ์นะครับว่าไม่สูญนะครับผม แต่ผมเกิดเกิดมาก็ไม่เห็นกบหายสักทีนะครับผม ตอนนี้ยังอยู่อยู่ผมก็อายุก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว <laughs> โกหกโกหก นะครับไม่หมดไม่หมดไม่หมด สมัยไม่ค่อยมีใครล่ามีแต่คนเดียวผมในโคกนะครับในในแถวนี้มีผมคนเดียวนี่แหละ แล้วก็มีทั้งบ้านไกลด้วย เห็นสองคนสามคนที่มาหา แต่เขาใส่เบ็ดนะใส่เบ็ด เดี๋ยวไอ้นายบอกว่าจะซื้อต้มมานี้เดี๋ยวแบ่งปลาให้ไอ้นายด้วย กินก็แบ่งกินนะทีนะก็ แบ่งปันกัน นะ ไม่ใช่ว่ากินคนเดียวนะพี่นะ กินทั้งหมู่บ้านนะผม ได้หนูก็กินกันทั้งหมู่บ้านได้กบกินทั้งหมู่บ้านนะไอ้ทีนะ เขาบอกว่ากินเขาบอกกินกินแบบนี้กินนาน กินแล้วแบ่ง ที่เราไม่มีก็ไปหาเขาเขาก็แบ่งให้เราเหมือนเดิมนะไอ้ทีนะ เขาบอกกินกินนานเขาบอกแบบกินกินนาน นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการใส่ตุ้มกบนะไอ้ทีนะ เหยื่อเด็ด เหยื่อปลาหมอสดๆนะทีนะ ใส่ผมใส่ใส่ตุ้มละสี่ตัวห้าตัวนะ เอฟ ซี จะได้มีเสียงดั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 งเอาตัวนี้ใส่ด้วยดิ อืมถอยเลย อืม ยุ่งจริงเลยนะฮะ โดนเลยนะ โดนเลยเจ๊ เคยโดนหรือเปล่าเจ๊ โอเคไอ้สิไป โอ้ยนายพอเอาไปเปลี่ยนงมงมใหม่ งมในทุ่งนาใหม่ อืม วันนี้ได้ตุ้มกบเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะไอ้ทีนะเป็นหกตัวเจ็ดตัว หาเก็บเอามีซ่อมแซมเอานะครับ เมื่อฝนจะตกนะครับ เอฟ ซี ครึ้มฝน ไปครับ เอฟ ซี เดินทางนะครับ สองตัวนี้ไม่ต้องไปด้วยขี้เกียจอุ้มตอนเช้าค่อยไป เจาะ นี่นะ เอฟ ซี จะใส่ตรง ไหนาฝั่งนี้ ก็สองตัวเนี่ยที่จะข้ามไปฝั่งโน้นอีกนะ ก็อยู่ใกล้บ้านนะ เอฟ ซี ไม่ไกล นะครับผม อืม นี่โอ้รกจังเลย มาครับตัวแรก เอฟ ซี ตัวแรกแห่งหมาน อ่า มันเจ็บปลาไม่ออก โอ้โหเด่นดีมากเลย ปลาเต้นดีมากเลย เดี๋ยวนี้ ลุ้น ตัว ไม่รอดแน่ ฮึด ให้น้ำเดียวพอที่ไม่ได้เต้น ปลาได้ดิ้น อืม นะครับผม ไปต่อไป เอฟ ซี ตรงนี้พอดีมีน้ำเอาเจาะเอาเจาะพอดีนะครับผม ขาเขา อืม อืม มีมีเสียงมันมีเสียงครับผม อ่า โอเคผม รับรองว่ามั่นใจสุด ไม่พลาดแน่ เอฟ ซี นะ ไปครับไปต่อ ต่อ เอฟ ซี เหลืออีก ห้าตัวเสร็จแล้วสี่ตัวนะที นี่แหละตรงนี้นะครับโอ้ มั่นใจแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะ โอ้ปลาดูปลา ปลามันสวบบะบะบะเลย ห้วยนี่ปลา เป็นห้วยปลาช่อนเขาเนี่ยไอช่อนเพียบเลย นะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ตรงไหนดีตรงนี้นะ ตรงนี้ดีกว่านะครับผม รับรองว่าพรุ่งนี้เช้าอันเนี้ย บนแนวคืนนี้อาจจะไป เอาแบตไปซ่องไอ้ที บนนี้นะครับผม ไปสถานการณ์ไอ้ที นี่ครับผม เหยื่อนี่ กัน ไปกบดัน อ่า ฮะ นี่นี่โอ้ย โอเค เอฟ ซี เหลืออีกสี่ตัวนะครับผม เหยี่ยวนี่เด็ดมากครับเหยี่ยวนี่ปลาแข็งแรงมากเลยนะครับ ใส่ต้องใส่นี่ครับเลาะข้างห้วยไม่ก็เลาะป่าข้าวเลย พอกบมันก็จะใส่อยู่ข้างห้วยตรงตรงรกนะ เอฟ ซี คือมันก็ได้ยินเสียง อ่าปลาเราดิ้นมันก็จะวิ่งออกมานะครับเสร็จเรา นะครับผม อ่ะใส่หนึ่งตัวนะโชว์เป็นแนวทางนะครับ นี่ เราใส่กลางห้วยแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้มัน ใส่ที่นี่ก่อนไอ้เชี่ย เอากลางหน่อย เพราะกลางห้วยมันไม่มีน้ำ <laughs> นะครับผม อืมนี่ไอ้เชี่ย เจียวนะครับผม นี่มีฝาข้างข้างเดียว ได้อยู่ อืม อ๋อง่ายๆดี โอเคนะผมเดี๋ยว ใครมาลุ้นมันยังนำกันนะครับผมหาอยู่หากินนะครับผมวางกับดักกบ พร้อมเหยื่อเด็ดนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพร้อมไหมครับ รอครับรอ สวัสดีครับ